ฟุตบอล ChangUChampionCup ก้าวเข้าใกล้ถึงบทสรุปของทัวร์นาเมนต์ขึ้นในทุกทีแล้ว ว่ามหาวิทยาลัยใดจะได้รับโอกาสสัมผัสประสบการณ์สุดพิเศษที่ประเทศอังกฤษ กับการแข่งขันรอบรองชนะเลิศที่ต้องบอกว่าเข้มข้นเต็มพิกัด ทีมใดจะเข้าไปพบกันในรอบชิงชนะเลิศ เรามาดูกัน เรามาเริ่มกันที่คู่แรกของรอบรองชนะเลิศ คู่แรกมหาวิทยาลัยนอร์ทกรุงเทพพบกับมหาวิทยาลัยกรุงเทพที่สนามมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ สองมหาอำนาจลูกหนังวงการลูกหนังอุดมศึกษาที่ต้องโคจรมาเจอกันในรอบนี้ ใครจะโชว์ฟอร์มได้เหนือกว่า และเข้าไปรอในรอบชิงชนะเลิศเป็นทีมแรก สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงของมหาวิทยาลัยนอร์ทกรุงเทพของโค้ชแบงค์ดำรงศักดิ์บุญม่วง นำมาโดยนพวิทย์ต่อมยิ้มกองกลางกัปตันทีม นายประตูเป็นสนั่นอำเกิดลงเฝ้าเสา คู่เซนเตอร์ธนวัฒน์พิมโยธา กับพงพลนนทนำแดนกลางเป็นธนพัฒน์พิมลและภาสกรพรหมหงส์คู่กองหน้าเป็นวีรพงษ์อ้นเพียรจับคู่กับธิติวัฒน์พรานแม่น ขณะที่ฝั่งของมหาวิทยาลัยกรุงเทพ สิบเอ็ด ตัวจริงนำมาโดยภูธานกิ่งพานคีแมนกัปตันทีม นายประตูเป็นทางด้านของณัฐพงษ์เจษดาง สองคู่แนวรับเป็นเตชิตเจริญยศคู่กับพิพัฒนชัยทาโคตรแดนกลางเป็นสราวุธนินพันธ์ รัฐภูมิล้นเหลือ และนพรุษกิ่งทอง ขณะที่แนวรุกใช้ทางเสกสรรรานอกกับกิติชัยตุนหนูแฟบ ครึ่งแรกเป็นฝั่งมกรุงเทพพยายามเปิดเกมเข้าใส่ ขณะที่ฝั่งมนอตกรุงเทพอาศัยจังหวะสวนกลับเล่นตามจังหวะเกมเพื่อทำประตู นาทีที่ ยี่สิบสอง มกรุงเทพเกือบได้ออกนำก่อนจากจังหวะเลี้ยงเข้ามาในกรอบเขตโทษของผู้ทานกิ่งพานก่อนผ่านบอลมาโดนแนวรับมอนอตกรุงเทพกระดอนสูงเข้าทางนพรุษกิ่งทองได้ยิงจ่อๆแต่บอลไปติดเซฟของสนั่นอำเกิดมกรุงเทพกดดันต่อเนื่องนาทีที่ ยี่สิบเจ็ด เสกสรรรานอกตัดบอลได้ก่อนจะส่งให้กิติชัยตุนหนูแฟบเลี้ยงจี้เข้ามาหน้ากรอบเขตโทษคนเดียวแต่งบอลหนึ่งจังหวะก่อนยิงเรียดแต่ติดสนั่นอำเกิดยังยืนตำแหน่งได้ดีรับบอลไปได้ขณะที่ฝั่งของมอนอตกรุงเทพพยายามเล่นตามจังหวะของตัวเองเพื่อหาโอกาสทำเกมรุกจากจังหวะเซตพีซแต่ยังขาดขาดกันเกินทำให้จบครึ่งแรกทั้งสองทีมยังเสมอกันอยู่ ศูนย์ต่อศูนย์ ครึ่งหลังฝั่งของมอนอตกรุงเทพเปิดเกมรุกเข้าแลกหวังที่จะได้ประตูออกนำต่อเนื่องและมาได้ประตูสำเร็จในนาทีที่ ห้าสิบ จากจังหวะจ่ายบอลจากกลางสนามของภาสกรพรหมหงส์มาให้กับชินวัฒน์ประสุขที่วิ่งเลี้ยงลายหาช่องก่อนแตะบอลยาวในกรอบเขตโทษยิงบอลลอดขาผู้รักษาประตูมกรุงเทพเข้าไปมอนอตกรุงเทพนำมกรุงเทพ หนึ่งต่อศูนย์ นาทีที่ หกสิบสอง มกรุงเทพได้ลูกฟรีคิกชุนตะฮาเซกาวะรับหน้าที่วิ่งเข้าไปยิงบอลแต่บอลพุ่งแรงเลยเสาไปนาทีที่ หกสิบเก้า มกรุงเทพมาได้ลูกจุดโทษจากจังหวะที่ชลชาติทองจินดาตัวสำรองแต่บอลเข้ากรอบเขตโทษก่อนโดนณัฐพัฒน์อ่อนจันทร์เข้าบอลช้าและเป็นชลชาติรับหน้าที่สังหารลูกจุดโทษก่อนจะยิงหลุดกรอบออกไปพลาดโอกาสตีเสมออย่างน่าเสียดายแต่แล้วช่วง ห้า นาทีสุดท้ายก่อนจบเกมมอนอตกรุงเทพมาได้ประตูปิดกล่องเป็น สองต่อศูนย์ จากเตะมุมของชินภัทรประสุขเปิดเข้ามาในกรอบเขตโทษและเป็นธนวัฒน์พิมโยธาหม่งโล่งๆคนเดียวเข้าไปช่วงทดเวลามกรุงเทพพยายามหาประตูตีไข่แตกและวิทย์จะได้ประตูจากลูกเตะมุมของอนุชาแก้วกันหาเปิดเข้ามาให้บูธานกิ่งพาน โหม่งบอลเข้าไปเต็มๆแต่สนั่นอำเกิดนายประตูของมอนอร์ทกรุงเทพยังควักบอลออกจากเส้นประตูไว้ได้และเป็นแอคชั่นสุดท้ายในเกมนี้จบเกมมหาวิทยาลัยนอร์ทกรุงเทพเอาชนะทางด้านมหาวิทยาลัยกรุงเทพไปด้วยสกอร์ สองต่อศูนย์ ผ่านเข้าไปรอในรอบชิงชนะเลิศได้เป็นทีมแรกและเป็นการเข้าชิงชนะเลิศรายการนี้สองสมัยติดมาดูกันต่อในคู่ถัดไปที่สนามเดียวกันมหาวิทยาลัยรัตนบัณฑิตพบกับมหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิตคู่นี้ต้องบอกว่ารับประกันความสนุกอย่างแน่นอนสิบเอ็ด ผู้เล่นคนแรกของมหาวิทยาลัยรัตนบัณฑิตของโค้ชจุนจตุพรประมลบาลนำมาโดยเมธีสารคำตัวรุกกัปตันทีมนายประตูเป็นธนวัฒน์แป้นทองคู่เซนเตอร์เป็นชานนท์ธรรมมาปฏิพลโทแสงกองกลางได้ชนรงค์พรหมศรีแก้วตัวรุกตัวเก่งจากชลบุรี เอฟ ซี ยืนร่วมกับศิรภพวันดีโดยฝากความหวังไว้ที่ศูนย์หน้าตัวเป้าอย่างพิรพัฒน์ผาสุขด้านมามืดมหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิตของโค้ชโป้งกฤษสิงห์ปรีชานำมาโดยนายทวารอย่างชานนท์อุ่นใจดีสนธยาโทธรรมกองหลังกัปตันทีมยืนแนวรับร่วมกับธีรศักดิ์คัชกรและสุภกฤษเพชรพลแดนกลางเป็นอาริยะโทแก้วและพินโยสมใจเพ่งด้านกองหน้าเป็นทางด้านของอภิวัตชูไพรและสุภวิทย์เอี้ยงกลับเริ่มครึ่งเวลาแรกม.เกษมบัณฑิตได้ทักทายก่อนในนาทีที่เจ็ดกิติคุณกุลวงศ์ได้บอลจากริมเส้นก่อนจะเปิดบอลเข้ามาในกรอบเขตโทษเลยตัวของผู้เล่นเกษมบัณฑิตออกไปอย่างน่าเสียดายจากนั้นเป็นฝั่งม.เกษมบัณฑิตเปิดเกมรุกเข้าอย่างหนักทำให้ม.รัตนบัณฑิตต้องตัดเกมด้วยการทำฟาวล์หลายครั้งจนเสียสองใบเหลืองของกองหลังอย่างธนาธรแซ่ตันและนิติภูมิฉิมสะอาดที่เป็นแบ็กซ้ายและแบ็กขวาของอาแบ็กนาทีที่ ยี่สิบหก ม.เกษมบัณฑิตยังได้ลุ้นต่อเนื่องจากจังหวะเก็บบอลตกของอภิวัตชูไพรได้เลี้ยงจี้เข้ามาหน้ากรอบเขตโทษก่อนจะยิงบอลอย่างแรงบอลไปตรงตัวของธนพัฒน์แป้นทองรับไว้ได้ก่อนที่อาแบกจะสวนกลับทันทีบอลของปฏิพลโทแสงจ่ายทะลุช่องมาให้กับเมธีสารคำกระดกบอลผ่านตัวผู้รักษาประตูแต่บอลไม่ตรงกรอบนาทีที่ สามสิบห้า ม.เกษมบัณฑิตเหลือผู้เล่น สิบ คนจากจังหวะเข้าบอลของสุภวิทย์เอี้ยงกลับสไลด์ใส่ทางด้านของธนวัฒน์แป้นทองที่ออกมาบังบอลนอกกรอบเขตโทษล้มลงไปผู้ตัดสินควักใบเหลืองที่สองให้เจ้าตัวก่อนจะเป็นใบแดงช่วงทดเวลาครึ่งแรกม.รัตนบัณฑิตมาออกนำหนึ่งต่อศูนย์จากจังหวะที่ศิรภพวันดียกบอลเข้ามาในกรอบเขตโทษบอลผ่านกองหลังให้พิรพัฒน์ผาสุกวิ่งสอดจากด้านหลังก่อนแตะบอลผ่านตัวนายทวารม.เกษมบัณฑิตยิงบอลเข้าไปและจบครึ่งแรกด้วยสกอร์นี้ครึ่งหลังเกมเริ่มเข้มข้นมากยิ่งขึ้นนาทีที่ ห้าสิบเจ็ด ม.เกษมบัณฑิตเกือบตีเสมอได้จากจังหวะลากบอลเข้ามาในกรอบเขตโทษของจิรวัฒน์มูลีปุ้มก่อนจะยิงเข้าไปที่เสาแรกบอลพุ่งเข้าไปติดเซฟธนพัฒน์แป้นทองกระทั่งช่วงเกมนาทีที่ แปดสิบเจ็ด ม.รัตนบัณฑิตมาได้ประตูทิ้งห่างเป็น สองต่อศูนย์ จากจังหวะยกบอลของเมธีสารคำมาให้กับชานรงค์พรหมศรีแก้วที่วิ่งเข้ามาในกรอบเขตโทษแตะบอลหนีก่อนยิงมุมแคบแบบหมดจดเข้าไปจบเกมเป็นทางด้านของมหาวิทยาลัยรัตนบัณฑิตที่แข็งแกร่งกว่าเอาชนะมหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิตที่เหลือผู้เล่น สิบ คนในช่วงครึ่งแรกไปได้ สองต่อศูนย์ โดยมหาวิทยาลัยรัตนบัณฑิตจะเข้าไปชิงชนะเลิศพบกับมหาวิทยาลัยนอร์ทกรุงเทพในวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ที่สนามฟุตบอลมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลกรุงเทพเพื่อชิงความเป็นเจ้าลูกหนังปัญญาชนและโอกาสที่จะได้สัมผัสประสบการณ์ระดับโลกที่เลสเตอร์ซิตี้ศึกนี้อย่าพลาดชม